สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับรายการปฏิวัติสุขภาพกับปานเทพนะคะ ติดตามชมรายการนี้ได้เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดีตั้งแต่ สองทุ่มสิบห้านาทีเป็นต้นไป และจะออกอากาศซ้ำในวันถัดไปเวลา เก้าโมงเช้า ส่วนในวันเสาร์ค่ะตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเป็นต้นไปนะคะ พบกับปฏิวัติสุขภาพกับปานเทพได้ค่ะ แล้วก็สามารถชมรายการผ่านทาง YouTube ได้ที่ เอ เอส ที วี Manager Video ด้วยนะคะ วันนี้พบกับอาจารย์ปานเทพพัวพงษ์พันธ์และอีกหนึ่งท่านคุณหมอไอซ์ค่ะ แพทย์หญิงภัทรลดาปราโมทณอยุธยานะคะ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ชะลอวัยและแพทย์ประจำ เอ็ม ดับเบิลยู Clinic ค่ะ สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
จะเห็นได้ว่าคุณหมอกับผมเนี่ยพูดภาษาเดียวกันเพราะเราคุยเรื่องงานวิจัย
ค่ะ
เป็นประจำนะครับ
ค่ะ
อ่า
ดังนั้นเราจะอยู่บนฐานของ
อืม
การใช้งานวิจัยมากกว่าความเห็น
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ แต่ทีนี้ผมอยากจะยกตัวอย่างว่า คีเลชั่นที่เอามาใช้ที่
อืม ค่ะ
เอ็ม ดับเบิลยู Clinic เนี่ยไม่เหมือนที่อื่น
เอ็ม ดับเบิลยู ค่ะ
ค่ะ
ไม่เหมือนที่ไหนเลย เพราะยังไงบ้างครับคุณหมอ
ค่ะ อย่างที่หนึ่งเนี่ยนะคะ นอกจากคีเลชั่นที่เราใส่สาร อี ดี ที เอ แล้วนะคะ เราก็ยังมีการเติมวิตามิน ซึ่งวิตามินเนี่ยก็เป็นการเติมเฉพาะบุคคล
ค่ะ
นะคะ คนไข้ที่เดินเข้ามาในแต่ละคนเนี่ย เราจะผสมสูตรที่แตกต่างกันนะคะ
เฉพาะบุคคลคนนั้นคนเดียว
เฉพาะบุคคลคนนั้นนะคะ เช่นบางคนเนี่ย บอกว่าวันนี้หลายคนเนี่ยมีอาการในเรื่องของอาการปวดเมื่อยเนื้อตัวนะคะ เราก็ทราบว่าโอเค ต้องมีวิตามินตัวเนี้ยที่เข้าไปเสริมนะคะ บางทีบางคนทำไปแล้วเนี่ยในหลายๆครั้งอะนะคะ ก็อาการดีขึ้นนะคะ
คุณหมอเล่าให้ฟังหน่อยสิครับว่าอาการที่ว่าดีขึ้นคือโรคอะไรแล้วเขาเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็ขออนุญาตยกตัวอย่างจากคนใกล้ตัวนะคะ เป็นญาติผู้ใหญ่ที่ที่ที่มาทำคีเลชั่นนะคะ
ค่ะ
ก็อย่างที่หนึ่งเนี่ยท่านก็อายุประมาณ หกสิบสี่ นะคะแล้วก็มีภาวะความดันโลหิตสูง
ครับ
มีไขมันในเลือดสูงนะคะ เราก็ทานยาอยู่ทุกวันนี้ทานยาในเรื่องของความดันแล้วก็ไขมันนะคะ ก็เลยแนะนำว่าโอเค ให้คุณลุงเนี่ยลองมาทำคีเลชั่นดูนะคะ หมอก็หลานสาวเนี่ยดูแลให้นะคะ
อืม
ทีนี้หลังจากที่ทำไปเนี่ยอย่างที่หนึ่งเลย ความดันจากที่ตอนแรกกินยาอยู่นะคะ เราก็คุมไม่ไม่ได้ดีเท่าไหร่อะค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบ
ค่ะ
ในขณะกินยาเป็นประจำแล้ว
ใช่นะคะ
อืม
แต่ต้องบอกว่าด้วยหน้าที่การงานก็คือคุณลุงเป็นผู้บริหารนะคะ
ครับ
เครียดนะคะ อาหารการกินด้วยนะคะ พอทำคีเลชั่นไปเนี่ยก็ยังทานยาอยู่นะคะ หมอให้ทำควบคู่กันไป ความดันควบคุมดีขึ้นนะคะ กลับมาอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติ
อืม
แล้วก็ทำไปประมาณครั้งที่ห้า ครั้งที่หกเนี่ยสิ่งที่เห็นเนี่ยนะคะก็คือในเรื่องของหน้าตาผ่องใสขึ้นนะคะ
อืม
เพราะว่าหมอเติมวิตามินเข้าไปในส่วนของการที่ต้านอนุมูลอิสระ คือเติมวิตามินที่เน้นในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระโดยเฉพาะ
เดี๋ยวจะขัดแย้งกับที่ผมเคยพูดว่าเอ๊ะอนุมูลอิสระสารต้านอนุมูลอิสระจากวิตามินบางคนไม่เป็นผลดีและ
ค่ะ
อืม
ทำให้อายุสั้นลงนั้นอยากจะบอกว่าที่นี่ไม่เหมือนที่อื่นเพราะว่า
ค่ะ
การจะให้เช่นนั้นหรือให้ใครเนี่ย
ค่ะ
ตรวจเฉพาะบุคคล
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ให้ตามปริมาณเท่าที่ต้องการใช้
อืม ค่ะ
ใช่ค่ะ
ดังนั้นมันก็จะไม่มีลักษณะของการเกินจน
ค่ะ
กลับข้างกลายเป็นพิษต่อร่างกาย
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็หลังจากที่ทำไปแล้วนะคะห้าหกครั้งเนี่ย คือก็อันนี้คือเห็นจากคนใกล้ตัวนะคะ พิสูจน์ได้ด้วยว่า well being ดีขึ้นนะคะ
อืม
คุณภาพชีวิตดีขึ้น
คุณคุณภาพชีวิตดีขึ้นนะคะ แล้วก็สดชื่นผ่องใสนะคะ ทุกวันนี้เนี่ยหลังจากที่ครบคอร์สไปนะคะ ก็ยังให้มาทำเดือนละครั้งนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าท่านก็มีภารกิจค่อนข้างจะรัดตัวนะคะ แต่ว่าถามว่ายังต้องทานยาอยู่ไหมก็ยังทานอยู่นะคะ ควบคู่กันไป เนื่องจากบางคนก็ปรับพฤติกรรมไม่ได้นะคะ แล้วก็การรักษาเนี่ยคีเลชั่นก็เป็นสำหรับท่านเนี่ยนะคะ คือเป็นตัวช่วย
ครับตัวเสริมแต่
ค่ะ
อืม
จริงๆแล้วอยากจะบอกว่าเรามีทั้ง colon detox
ค่ะ
คือล้างพิษลำไส้เดี๋ยว
ค่ะ
ค่ะ
จะอีกปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็จะมีล้างพิษตับมาด้วย
ใช่ค่ะ
ล้างหลอดเลือด
อืม
ขับพิษทางหนังศีรษะ
ค่ะ
ลำตัวนะครับจะเห็นได้ว่าเราคิดตั้งแต่หัวจรดเท้าทั้งหมด
ค่ะ ใช่ค่ะ
ทำไมเราถึงคิดเรื่องการขับพิษเพราะเราเห็นว่าการรักษาปลายอาการโดยการใช้ระงับปลายอาการเนี่ยไม่ใช่คำตอบที่แท้จริง
ใช่ค่ะ คือเราพยายามจะคิดกลับข้าง คือจริงๆมันเป็นพื้นฐานนะคะตั้งแต่สมัยที่เป็นนักศึกษาแพทย์เนี่ย
ครับ ใหม่ๆครับ
เราเรียนกันตั้งแต่ปีหนึ่งปีสองนะคะ เพียงแต่ว่าพอเราเริ่มมาสู่ชั้นคลินิกเนี่ย เราก็เริ่มพยายามจะดูที่ปลายเหตุว่าโอเคความดันโลหิตสูงให้ยาลดความดัน
อืม
เป็นเบาหวานให้ยาลดน้ำตาล แต่ว่าเราลืมไปหรือเปล่าว่าสาเหตุที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็เกิดมาจากต้นตอจากหลอดเลือดหรือจากอาหารการกินของเราเองนะคะ
แล้วลองคิดตามดูนะครับสมมุติว่าเรามีไขมันตามหลอดเลือดนะเดี๋ยวก่อน
ค่ะ
อืม
แล้วก็ไขมันตามหลอดเลือดเหล่านี้มันหมายถึงอะไรบ้างมันหมายถึงว่าไม่ใช่เพียงแค่เกิดการอุดตันแต่เพียงอย่างเดียวความดันโลหิตสูงจะเพิ่มขึ้นอย่างเดียวเพราะติดตันเนี่ย
ค่ะ
แต่หมายถึงแม้กระทั่งการลำเลียงออกซิเจนการดูดซึมสารอาหาร
ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
ก็ลดลงด้วย
ใช่ค่ะ
แม้กระทั่งหลายคนก็อาจจะไปนึกถึงว่าน้ำตาลน่ะ
อืม
มันก็เข้าซึมดูดซึมไม่ได้เช่นเดียวกันแล้วก็อาจจะค้างหนาขึ้นไปอีกเป็นสมทบกันเป็นไขมันตามหลอด
ค่ะ
อืม
เลือดเช่นเดียวกันดังนั้นตรวจเลือดมาก็เจอน้ำตาล
ค่ะ
ค้างตามหลอดเลือดได้ด้วย
อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเวลาที่น้ำตาลในเลือดสูงนะคะ ความหนืดของเลือดมันก็จะค่อนข้างเยอะ
ครับ
การที่มันไหลเวียนไปตามอวัยวะต่างๆ ที่ต้องการปริมาณออกซิเจนเยอะนะคะ มันก็จะลดลงทำให้เซลล์บริเวณอวัยวะนั้นเนี่ยเสื่อม เช่น สมองไตนะคะ
อืม
จะเห็นว่าคนไข้ความดันโลหิตสูง คนไข้โรคเบาหวาน สุดท้ายแล้วเนี่ยไตก็จะเริ่มเสื่อมนะคะ
ค่ะ
หรือว่าประสาทจอประสาทตาก็จะเสื่อมตามมา เพราะว่ามันมีหลอดเลือดฝอยที่ไปเลี้ยงอะบริเวณนั้นเนี่ยนะคะ เลี้ยงไม่พอ ออกซิเจนไปไม่พอ
ครับ
ค่ะ
นะคะ อีกอย่างหนึ่งอันนี้ยกตัวอย่างตัวเองนะคะ
ครับ
จริงๆหมอก็ทำคีเลชั่นให้กับตัวเองเนี่ยเดือนละครั้ง แล้วก็ ใช้วิตามินเสริมโดยออกแบบของตัวเองเนี่ยนะคะให้เสริมไป
อืม
ซึ่งแต่ละคนก็จะสงสัยว่าเอ๊ะต้องรออายุ สี่สิบห้าสิบ ค่อยมาทำคีเลชั่นหรือเปล่า
ค่ะ
นะคะจริงๆในวัยทำงานเนี่ยโดยเฉพาะคนที่จะต้องเอ่อใช้ในเรื่องของมีภาวะความเครียดนะคะก็จะทำให้เกิดสารอนุมูลอิสระมากขึ้น
เกิดขึ้นอยู่แล้ว
ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วเราก็สัมผัสกับโลหะหนักอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถที่จะมาทำไม่ใช่เพื่อการรักษาแต่เป็นเพื่อการป้องกันป้องกัน
ค่ะ
นะคะสามารถที่จะทำได้
ครับวันนี้ไปดูงานวิจัยกันต่อที่คุณหมอจะนำเสนอวันนี้ครับเชิญครับ
อืมค่ะ อ่ะต่อค่ะ
ค่ะอันนี้ก็จะโชว์ให้เห็นนะคะว่าจริงๆเรื่องของการวิจัยเนี่ยเราเริ่มมีการศึกษาเกี่ยวกับคีเลชั่นมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ หรือประมาณปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด
ครับ
ยี่สิบสอง นะคะประมาณนี้นะคะ
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสาม ค่ะ
ครับ
ก็เริ่มตั้งแต่เขาบอกว่ามีการศึกษาว่าเกี่ยวกับการลดมะเร็งลงได้นะคะอันนี้คือศึกษาในคนไข้ที่เป็นมะเร็งลำไส้มะเร็ง colon cancer นะคะสามารถทำคีเลชั่นแล้วก็ป้องกันลดความเสี่ยงลงนะคะ
เหตุผลก็เพราะว่าโลหะหนักบางชนิดก่อให้เกิดมะเร็งได้
ใช่ค่ะนะคะโรคหนังแข็งรูมาตอยด์ทำให้มีอาการดีขึ้นอันนี้
ครับ อันนี้ชัดเจน
ขออธิบายนิดนึงนะคะอาจารย์คือพวกโรคเหล่านี้เนี่ยนะคะระบบการไหลเวียนเนี่ยไม่ดีนะคะคีเลชั่นไปทำให้ระบบการไหลเวียนดีขึ้นอย่างที่หนึ่งหลอดเลือดที่มันหนาตัวเนี่ยนะคะลดลงการไหลเวียนดีขึ้นอย่างที่สองเนี่ยมีการเติมวิตามินสารอาหารเข้าไปทำให้เซลล์ต่างๆเนี่ยนะคะได้รับการ
เชิญครับ ไม่ดี
improve ก็คือเหมือนกับดีขึ้นในเรื่องของการรับออกซิเจนนะคะรับวิตามินมากขึ้นนะคะแล้วก็ การศึกษาต่อมาเนี่ยในเรื่องของคนไข้ความดันเบาหวานแล้วก็โรคไตเนี่ยที่ดีขึ้นเนื่องจากระบบการไหลเวียนดีขึ้นความยืดหยุ่นหลอดเลือดดีขึ้นนะคะเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆก็ดีขึ้นการที่จะดึงเอาน้ำตาลเนี่ยกลับเข้าสู่เซลล์นะคะ
ก็ดีขึ้น
ดีขึ้นก็เลยทำให้การคุมน้ำตาลในเลือดดีขึ้น
น้ำตาลที่ค้างตามหลอดเลือดก็เลยน้อยลง
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เออ
นี่หลักคิดอย่างนี้เลยครับ
ค่ะ ทีนี้เมื่อระบบการไหลเวียนดีขึ้นนะคะการทำงานการหลั่งฮอร์โมนต่างๆก็กลับเข้าสู่สมดุลนะคะการที่ร่างกายเราจะทำความสะอาดหรือว่าดีท็อกซ์ตัวเองเนี่ยนะคะมันก็ดีขึ้นทำให้ผลของโรคเรื้อรังต่างๆนะคะดีขึ้นค่ะทีนี้จากนั้นเนี่ยก็เริ่มมีการศึกษางานวิจัยทั้งหมดเนี่ยนะคะประมาณสิบเก้าชิ้นเกี่ยวกับเรื่องโรคหลอดเลือดหัวใจนะคะก็บอกว่าได้ผลในแง่ของการป้องกันโอกาสที่จะเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจเนี่ยลดลงนะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูในในโชว์ผลงานวิจัยวันนี้ไอ้นำมาโชว์ด้วยนะคะ
ดีครับอันนี้เดี๋ยวทบทวนนิดนึงนะครับ
ค่ะ
ลดอัตรา การเกิดมะเร็ง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ผู้ป่วยโรคผิวหนังแข็งโรคปวดข้อรูมาตอยด์มีอาการดีขึ้นความดันดีขึ้น
รุ ค่ะ ค่ะ
เบาหวานดีขึ้นโรคไตดีขึ้นอาการอ่อนเพลียดีขึ้นไขมันในเลือดลดลง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อันนี้
โรคหลอดเลือดหัวใจ
อันนี้พูดถึงรักษาโรคหลอดเลือดหัวใจได้ผล แปดสิบเจ็ดถึงแปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้จากงานวิจัยปี
ค่ะ
หนึ่งเก้าเก้าสาม นะครับ
ค่ะ
รักษาโรคอาการไหลเวียนเลือดส่วนปลายอุดตันได้ผล เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แล้วก็โดยการทำการวิเคราะห์จากงานวิจัย สิบเก้า ชิ้นนะครับแล้วก็ใช้คนเยอะเหมือนกัน สองหมื่น สองพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า คน
ค่ะ
เชิญคุณหมอต่อเลยครับ
ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งนะคะลืมเสริมไปในส่วนของคนไข้ที่เป็น เอส แอล อี หรือว่า
อ๋อ ครับ
โรคพุ่มพวงนะคะจริงๆก็มีคนไข้กลุ่มนี้เนี่ยมาให้คีเลชั่นเนี่ยเขาก็พบว่ารู้สึกว่าดีขึ้นในแง่ของการระบบไหลเวียนดีขึ้นนะคะ
ครับ
คนไข้กลุ่มนี้เนี่ยจะมีปัญหาในเรื่องของไตนะคะแต่ว่าคนที่ยังไม่ได้มีปัญหาไปจนถึงเรื่องของไตเนี่ยพอมาให้คีเลชั่นไปแล้วเนี่ยเขาบอกว่าอาการปวดปวดข้อหรือว่าแผลแผลที่อยู่ในปากเนี่ยนะคะลดลงคือไม่ค่อยเกิดขึ้น
ครับ ครับ
นะคะอันนี้ก็เสริมเข้ามาทีนี้มาพูดถึงเรื่องของงานวิจัยนะคะ สำหรับจุดประสงค์งานวิจัยตัวนี้เนี่ยตีพิมพ์เมื่อปี สองพันสิบสาม
ครับ
นะคะก็ ค่อนข้างจะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ค่ะค่อนข้างจะใหม่นิดนึง
ใหม่อันนี้ใหม่ถือว่าใหม่ครับ
ค่ะแต่ว่าเขาจุดประสงค์จริงๆเนี่ยคือมันเป็นการรีวิวเนื่องจากคีเลชั่นเนี่ยนะคะหรือว่าสาร อี ดี ที เอ ต่างๆเนี่ยมันได้รับการนำมา
ตีพิมพ์เยอะมาก
ใช่นำมารักษาเยอะมากที่นี่
อันนี้คือการทบทวนวรรณกรรมรีวิวครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะเพื่อที่จะยัง ยืนยันว่าณวันนี้ถ้าเกิดเราจะล้างโลหะหนักหรือคีบเอาโลหะหนักออกเนี่ยนะคะเราก็ยังใช้คีเลชั่นอยู่นะคะซึ่งก็มีความปลอดภัยนะ
ครับ ครับ
ใน งานวิจัยตัวนี้เนี่ยก็พยายามจะอธิบายว่าสารพิษโลหะหนักเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสารหนูนะคะสารแคดเมียมตะกั่วแล้วก็
ปรอท
ปรอทนะคะซึ่งมันก็เป็น โลหะหนักที่มีผลต่อ
ครับ
ระบบร่างกายของเรานะคะทีนี้เดี๋ยวเปิดหน้าต่อไปเลยค่ะอาจารย์ทีนี้เขาก็บอกว่าโอเคหลักการของคีเลชั่นเนี่ยมันไปทำอะไรกับโลหะหนักในร่างกายนะคะเขาก็บอกว่ามันไปเข้าไปในร่างกายแล้วก็ ไปคีบเอาไอ้ตัวโลหะหนักเนี่ยที่มันเกาะอยู่ตามโปรตีนในร่างกายเราเนี่ยคีบออกมาโดยขับออกทางไตนะคะซึ่งผลของการรักษาเนี่ยนะคะเขาบอกว่าไม่ได้ ไปมีผลในแง่ของการไปดึงเอาสารที่มันจำเป็น
ต่อร่างกายออกไปด้วย
ใน ออกไปด้วยนะคะ
เฉพาะโลหะหนัก
ใช่
ครับ
ถึงมีก็น้อยมากทีนี้หลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะพอทำไปเนี่ยมันอาจจะไปดึงเอาแร่ธาตุเช่นพวกแร่สังกะสีเนี่ยออกมา
ครับ ที่เราจะไม่ต้องใช้
ที่เราจะไม่ต้องใช้แล้วก็
ครับ
แล้วทำไมหมอจะต้องจ่ายให้คนไข้บางท่านเนี่ยกลับไปกินต่อที่บ้านคืออย่างนี้ค่ะอาจารย์ขออธิบายง่ายๆว่าเวลาที่ อี ดี ที เอ เนี่ยเข้าไปในร่างกายมันมีความจำเพาะเจาะจงมีความแรงที่ต้องการจะจับกับโลหะหนักอยู่แล้วนะคะแต่เวลาที่มันไปเจอพวกแร่ธาตุเช่นสังกะสีเนี่ยนะคะมันก็จับด้วยแล้วมันก็เผลอจับแล้วก็ขับหลุดออกมาคือมันจะมีช่วงระยะเวลาที่มันจะอยู่ในร่างกายเราอยู่แล้วนะคะขับออกมาแต่ว่ามันเหมือนกับเวลาที่เราเจอแบงค์ห้าร้อยกับแบงค์ยี่สิบตอนแรกจับแบงค์ยี่สิบก่อนคือจับตัวสังกะสีก่อนแต่วนไปเจอแบงค์ห้าร้อยคือโลหะหนักมันก็ปล่อยแล้วก็มาจับไอ้ตัว
ครับ
โลหะหนักเนี่ยแล้วก็ขับออกทางไตเพียงแต่มันอาจจะมีบ้างที่มันหลุดรอดออกมาเราก็ใช้วิธีการ
หลุดรอดมาบ้าง ครับ
supplement
อาหาร
เติม
ให้เสริม
เสริม
เข้าไป
ให้เสริมเข้าไปนะคะก็ไม่ได้อันตรายอะไรนะคะ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าหลักจริงๆเนี่ยผลประโยชน์จริงๆที่เราต้องการเนี่ยคือเราต้องการในส่วนของโลหะหนักมากกว่าที่เราจะขับออกใช่ค่ะเดี๋ยว
ที่ขับทิ้ง ครับเชิญ
หน้าต่อไปเลยนะคะ ทีนี้ พอหลังจากที่เขามารีวิวหมดแล้วเนี่ยเขาก็พยายามจะบอกว่าอ่ะแน่นอนการเอาโลหะหนักออกในร่างกายเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเป็นการเพราะว่าโลหะหนักอยู่ในร่างกายเนี่ยมันค่อนข้างอันตรายเขาก็ไปศึกษาอีกว่าเอ๊ะแล้วสารตามธรรมชาติเนี่ยมันสามารถที่จะเป็นตัวคีเลชั่นได้เหมือนกันนี่นะ
ค่ะ
อืม
คะมันก็ไม่ใช่แค่ อี ดี ที เอ อันนี้เขาก็พยายามจะบอกเราว่ามันมีตั้งแต่สาร กรด alpha lipoic acid นะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยนะคะมันก็นอกจากจะเป็นสารอนุมูลอิสระแล้วก็มีฤทธิ์ในการ chelate คือมีฤทธิ์ในการคีบเอาโลหะหนักออกได้เช่นเดียวกันนะคะ
เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ
ใช่
ครับ
ซึ่งค่อนข้าง powerful คือค่อนข้างจะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีอานุภาพที่แรงมากนะคะ
ครับ
ทีนี้นอกจากนี้เนี่ย เมื่อสักครู่เราพูดกันไปว่าคนไข้ที่เป็นโรคโรคไตหรือว่ามีภาวะไตการทำงานของไตเนี่ยที่ไม่ทำงาน
ค่ะ
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ยนะคะก็เราก็จะลดลงมาใช้สารเหล่านี้เนี่ยแหละ
ซึ่งมาทดแทนได้
ที่จะมาช่วย
อืม
ใช่ค่ะนอกจากนี้นะคะในบางกลุ่มคนไข้ที่มีสารประหลอดที่ว่าเกาะอยู่ในสมองเนี่ยนะคะนอกจากเราจะใช้ตัวคีเลชั่นเสริมแล้วเราก็จะให้ตัว alpha lipoic acid เนี่ยให้เข้าไปเสริมด้วยเนื่องจากมันสามารถผ่านเยื่อบุสมองได้
เพราะฉะนั้นคนที่มีภาวะออทิสติกหรือลูกมีออทิสติก
นะคะ เราก็ต้องให้ combine กัน
เรา ให้เลยผสมผสานกัน
ใช่ค่ะต้องให้ combine กันนะคะนอกจากนี้สารตามธรรมชาตินะคะในที่มีอยู่ในร่างกายเราเนี่ยก็คือ
ครับ กลูตาไทโอน
กลูตาไทโอนเหมือนกันนะคะที่เราจะให้เพื่อที่จะ chelate ออกมาก็มีฤทธิ์ในการ chelate เหมือนกัน
คือเป้าหมายในการเลือกสารเนี่ยก็คือล้วนแล้วแต่เป็นเป้าหมายของการคีบเอาโลหะหนักออกจากร่างกายทั้งนั้นเพียงแต่ว่าใช้
ค่ะ ค่ะ
เลือกสารคนละแบบ
ค่ะ
ที่มีประสิทธิภาพที่สุดก็คือ อี ดี ที เอ
ค่ะ
แต่ที่รองลงมาถ้าเกิดในกรณีที่ไตมีปัญหาเนี่ยก็เลือกทางเลือกอื่นได้
ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แม้จะไม่มีประสิทธิภาพเท่าก็ตาม
อืม
ใช่ค่ะคือในงานวิจัยชิ้นนี้เขาพยายามจะบอกว่ามันก็ไม่ได้มีแค่ตัวนี้นะมีตัวอื่นเพียงแต่ว่าเขาจะยังกลับไปยืนยันว่าตัว
ตัวเดียว ครับ
อี ดี ทีเอ
อืม
เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะมีประสิทธิภาพนะคะ
มีประสิทธิภาพครับ
ซึ่งก็คือตัวที่เราใช้
คือพูดง่ายๆว่ามีความแรง ใช่นะคะนั่นแหละค่ะแล้วก็
ค่ะ
จะชี้ในเรื่องของความปลอดภัยว่าเราก็มีการรักษามาเป็นระยะเวลายาวนาน
อืม
ครับคือยืนยันว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องใหม่ล่าสุด
นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ที่เราเพิ่งมารู้แต่ว่ามันเป็นเรื่องที่รู้กันมานานแล้วเพียง
ค่ะ
อืม
แต่ว่าเมืองไทยอาจจะไม่ได้มาใช้มากเท่าไหร่
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าอาจจะอยู่ในโปรโตคอลเดิมๆในการรักษา
เพราะว่าเราพึ่งแต่ยา
ค่ะ
ครับ
เราก็เลยไม่ได้หาทาง
ค่ะ
ไม่ได้หาทางเลือกอื่น
เลือกอื่น ที่จะใช้รักษาโดยที่แก้ปัญหาที่ต้นเหตุด้วย และไม่ต้องกินยา และไม่ต้องไปมีผลกระทบอื่นๆตามมาด้วยอ่ะต่อไปค่ะ
ครับมีงานสรุปงานวิจัยชิ้นนี้ด้วยครับเชิญครับคุณหมอ
ค่ะสรุปแล้วหลังจากที่เขาได้รีวิว
ทบทวนวรรณกรรม
ทบทวนวรรณกรรมหมดแล้วนะคะเขาก็บอกว่าโอเคเราควรที่จะต้องมีการคีบเอาตัวโลหะหนักออกนอกจากนี้เนี่ยนะคะตัวโลหะหนักที่มันอยู่ในร่างกายเราเนี่ยมันเป็นรังโรคก่อให้เกิดโรคเรื้อรังต่างๆก็ควรที่จะนำออกนะคะแล้วสารที่นำมาใช้เนี่ยก็ราคาไม่ได้แพงมากนะคะ
อืม
คือถ้าเทียบกับการที่เราเป็นโรคต่างๆอาทิเช่นอาจารย์ไอเคยไป search หาข้อมูลในเรื่องของการทำบอลลูนนะคะ
ครับ
ครั้งหนึ่งเนี่ยหลักแสน
อืม
นะคะแล้วยังไม่รวมความสูญเสียอื่นๆคือหนึ่งคนไข้เข้าไปนอนโรงพยาบาลทำงานไม่ได้
ครับ
ญาติพี่น้องทำงานไม่ได้ต้องไปเฝ้าอีกความสูญเสียนั้นเรายังไม่ได้พูดถึง
แล้วก็ผลจากนั้นอีกหลังจากนั้นไม่ได้ไม่ได้หยุดแค่นั้นนะครับ
นะคะ
พอบอลลูนแล้วยังต้องมียาไปตลอดชีวิต
ใช่ค่ะ
แล้วก็ผลข้างเคียงจากยาอีก
ถูกต้องค่ะนั่นแหละค่ะก็คือนั่นก็คือความเสียหายที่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 มันไม่สามารถที่จะประเมินค่าได้นะคะ
ครับ ครับ
ทีนี้นอกจากนี้เนี่ย คีเลชั่นเนี่ยนะคะมันก็มีงานวิจัยที่บอกว่ามันมีทั้งการที่ดึงเอาสารโลหะหนักออกแล้วก็แร่ธาตุต่างๆเนี่ยออกมาแต่เขาก็แนะนำว่าโอเคเราสามารถเสริมกลับเข้าไปได้ทีนี้ไอซ์จะขอเสริมนิดนึงว่านอกจากนี้เนี่ยนะคะคีเลชั่นที่เราบอกว่าเราดึงเอาโลหะหนักออกแล้วเอาแคลเซียมที่มันเกาะตามหลอดเลือดที่เป็นตะกันเนี่ยออกไปแล้วนะคะส่วนหนึ่งมันทำให้ร่างกายเราเนี่ยกระตุ้นฮอร์โมนตัวหนึ่งคือแคลซิโตนินหลังจากที่เราดึงเอาแคลเซียมที่เกาะตามหลอดเลือดเนี่ยออกไปนะคะร่างกายก็จะกระตุ้นฮอร์โมนตัวเนี้ยเพื่อที่จะดึงดึงเอาไอตัวแคลเซียมที่มันล่องลอยออกมาเนี่ยกลับเข้าสู่กระดูก
เสริมกลับเข้าไปได้ ผลก็คือ
มวลกระดูกหนาขึ้น
อืม
เราได้สองเด้งนะคะเด้งแรกคือเรากำจัดโลหะหนัก
ครับ
แล้วก็เด้งที่สองคือมวลกระดูกเราก็หนาตัวขึ้นนะคะ
ซึ่งอยากจะบอกว่าถ้าท่านผู้ชมมาจอง คีเลชั่นช้านี่นะครับ โดยเฉพาะที่ที่แบบ Manager Wellness ที่ต้องการตัดแต่งตามความต้องการของแต่ละบุคคลในการตรวจเฉพาะบุคคลนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ต้องรีบจอง เพราะไม่อย่างนั้นก็จะเต็มอีก
ค่ะเพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยเราก็รับได้จำนวนจำกัดนะคะเนื่องจากเวลาที่เราให้คีเลชั่นคนไข้เนี่ยอย่างที่หนึ่งเราจะต้องมีการเฝ้า observe นะคะโดยทีมพยาบาลใช่โดยทีมพยาบาล
เข้าเฝ้าสังเกตการณ์
observe อย่างใกล้ชิดสังเกตการอย่างใกล้ชิดโดยทีมแพทย์และพยาบาลของเรานะคะ
ไม่ได้ปล่อยให้ไปทำเฉยๆ
ค่ะ
ครับ แล้วก็ดูอย่างใกล้ชิดสัมภาษณ์ แล้วก็ดูคือเราจะใช้เวลากับคนไข้นานมากกว่าที่อื่น เพราะเราต้องการดูแลแบบใกล้ชิดเหมือนคนในครอบครัว
ค่ะ
หลายครั้งผมยังต้องลงไปให้คำปรึกษาเอง
ค่ะ ใช่ค่ะ
กับคุณหมอด้วยซ้ำไป
ค่ะ
ค่ะ
นะครับทั้งที่ผมไม่ใช่หมอเลยนะครับ แต่ว่าก็ต้องให้ความเห็นร่วมด้วยว่าเราคิดยังไงช่วยกันออกแบบยังไง
ค่ะ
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 ก็คืออีกอย่างหนึ่งนะคะคนไข้ก่อนที่จะทำคีเลชั่นเนี่ยเราจะมีบริการให้ตรวจเลือดค่าการทำงานของไตนะคะ
ก่อน
ก่อนในทุกๆราย
ครับ
อืม
นะคะที่เป็นนิวที่ที่เป็นคนไข้รายใหม่
ค่ะ
นะคะทีนี้ในส่วนของงานวิจัยตัวนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกว่าชี้แนะว่าคีเลชั่นก็ยังเป็นตัวที่ดึงเอาโลหะหนักออกนะคะทีนี้
แต่มีประสิทธิภาพ
ใช่ค่ะ
ไม่แพงครับ
ใช่ ค่ะถ้าคือถ้าเทียบกับสุขภาพของเราแล้วเนี่ยนะคะ
คุ้มมาก
คุ้มมากนะคะแล้วราคาก็ไม่ได้ไม่ไม่ใช่ถึงคือมันไม่ได้แพงมากขนาดนั้นนะคะค่ะ
ครับ ครับ เชิญต่อครับ
ทีนี้ต่อมาตัวนี้เนี่ยนะคะก็อยากจะเล่าให้ทุกท่านได้ฟังตัวนี้เนี่ยมันเป็น เป็นการศึกษาที่ใหญ่มากนะคะแล้วก็ทำกันเป็นเวลาประมาณ สิบ ปี คือศึกษาอยู่ สิบ ปีนะคะ คือเขาเรียกว่า แท็ก ก็คือ Trial to Access Chelation Therapy ก็คือเป็นการศึกษาโดยนำเอาคนไข้กลุ่มที่เป็นโรคหัวใจและหลอดเลือดนะคะ coronary artery disease เนี่ยนะคะ เอาเข้ามาจำนวนปริจำนวนหนึ่งเพื่อมาศึกษาโดยการให้ chelation
คีเลชั่นโอ้นี่น่าสนใจมากเพราะเท่ากับนำคนป่วยมาเลย
คนป่วย
ใช่ค่ะ อันนี้คือจะเป็นการศึกษาในเฟสที่สามคือคือเวลาที่เราจะทำการศึกษาวิจัยเนี่ยนะคะเราจะมี
ครับ มันจะใช้หลายช่วง
ใช้หลายเฟส เฟสแรกก็คือเอาคนทั่วไปมาก่อน
ครับ
คนที่สุขภาพแข็งแรงมาก่อนเนี่ยมาดูว่ามีพิษไหม เฟสที่สองก็ดูว่ามีพิษหรือว่ามีพิษเฉียบพลันขนาดเท่าไรจะเป็นอันตราย พอมาสู่ในเฟสที่สาม
นี่เฟสที่สามแล้วคือเอาคนป่วยเลย
ใช่ ใช่ ก็คือหลังจากที่ผ่านแล้วว่าไม่ได้มีอันตรายอะไรไม่ได้มีพิษอะไร
ครับ
ก็เลยเอามาลองดูมาทำมาศึกษาวิจัยในคนป่วยนะคะ
ซึ่งก็งานวิจัยใหม่มากนะครับเพราะว่า เอ่อเรียกว่ามีการ
ตีพิมพ์ในปีสองพันสิบสาม
ตีพิมพ์ ปีสองพันสิบสาม ซึ่งสองพันห้าร้อยห้าสิบหกก็ถือว่าใหม่
ค่ะ
ค่ะ
ไม่นานมานี้เอง
เริ่มทำการศึกษาวิจัยตั้งแต่ปี สองพันสอง คือปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า
ครับ
นะคะ แล้วก็ศึกษามาเป็นเวลา สิบ ปี ทีนี้ตอนเอ่อตอนนี้เนี่ยนะคะเขาก็มีการทำการศึกษาในชุดที่สอง ซึ่งกำลังกำลังศึกษาอยู่นะคะ
ครับ
คืองานวิจัยตัวนี้เนี่ยเนื่องจาก ค่อนข้างจะทำใน center ที่ใหญ่ที่อเมริกาค่ะที่ไมอามี่นะคะเขาก็ศึกษาโดยการเอาคนไข้เนี่ยออกมาแบ่งเป็น
ครับ
สี่ กลุ่ม
ครับ
นะคะ กลุ่มแรกก็คือให้ คีเลชั่นคือให้ อี ดี ที เอ
ครับ
นะคะแล้วก็กลุ่มที่สองเนี่ยให้เป็น อี ดี ที เอ แบบ placebo ก็คือ
ยาหลอก
ยาหลอกนะคะ
คือให้ของปลอมใส่เข้าไป
ค่ะ
อืม
แต่
จะได้เปรียบเทียบได้
ใช่แต่ไม่ได้เป็นอันตรายนะอาจจะให้เป็นแป้งหรือน้ำเกลืออะไรอย่างเงี้ยนะคะใช่ใช่ค่ะโดยที่เป็นเป็น
ขนาดน้ำเกลืออาจจะไม่รู้ตัวครับ
blind control ก็คือคนก็ไม่ได้บอกใช่
ไม่ให้เห็น คือคนที่รับ อี ดี ที เอ ตัวจริงเพื่อมาล้างหลอดเลือดก็ไม่รู้เหมือนเขา
ค่ะ ค่ะ
blind control คือไม่ไม่ให้รู้เลย
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ไม่บอกเลยคนที่รับยาหลอกยาปลอมเนี่ย
อืม ก็ไม่รู้ด้วย
ก็ไม่รู้ด้วยเช่นเดียวกันเพื่อจะได้ตัดอุปทานหรือจิตวิทยา
ค่ะ
อา
ค่ะ
ออกไปซึ่งมันมีผลต่อสุขภาพนะครับเชิญฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
กลุ่มที่ สาม
กลุ่มที่สามเนี่ยก็ให้เป็นวิตามิน high dose ก็คือเราก็เชื่อว่าวิตามินเนี่ยถ้าเกิดว่ามันมีฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระมันก็มีส่วนในการ chelate ได้เหมือนกัน
ได้ด้วย
ค่ะ
อืม
แล้วก็กลุ่มที่สี่ก็เป็นการให้วิตามินแบบตัวหลอก
ปลอม วิตามินหลอก
ค่ะ
เพื่อจะได้เปรียบเทียบ
อา
นะครับ
ค่ะ
เชิญครับ
โอเคค่ะทีนี้อ่ะอันนี้ก็คือวิธีการที่เราบอกไปโดยที่เขาบอกว่าให้ทำการศึกษาเนี่ยทั้งหมด สี่สิบ การให้คีเลชั่นเนี่ยทั้งหมด สี่สิบ ครั้งใน สามสิบ สัปดาห์ โดยทุกๆสิบ
ครับ
ครั้งเนี่ยนะคะเราก็จะมีการ follow up มีการ
มีการติดตามผล
ติดตามผลนะคะไปเรื่อยๆว่ามันว่าคนไข้เนี่ยมีอาการยังไงถ้าเกิดมีความผิดปกติเราก็ตัดออกจากการทดลองไปนะคะโดยที่สูตรการให้คีเลชั่นเขาก็จะให้เป็นตัว อี ดี ที เอ เนี่ยแหละสามกรัมถึงเจ็ดกรัมนะคะของ
อืม
อี ดี ทีเอ
ค่ะ
คือให้ไม่เกินสามกรัมนะคะต่อครั้งแล้วก็ให้สารวิตามินอื่นๆไปด้วยนะคะเพื่อที่จะปรับ
วิตามินซีเจ็ดกรัมแมกนีเซียมคลอไรด์สองกรัม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อื่นๆอีกตามนี้นะครับ
ใช่ค่ะ เพื่อ
เพื่อเปรียบเทียบ
ใช่อีกอย่างหนึ่งไอตัววิตามินต่างๆ ที่เราใส่เข้าไปเนี่ยเพื่อให้ พี เอช ของตัว
ค่าความเป็นกรดด่าง
ใช่ค่ะ สามารถที่จะเข้าไปในหลอดเลือดได้ไม่ได้มีการระคายเคือง
อืม
อืม
เท่านั้นเองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นั่นนะคะแล้วก็เราก็ให้แล้วก็ติดตามผลไปในกลุ่มหลอก placebo เนี่ยนะคะในกลุ่มการให้ยาหลอกเขาก็จะให้เป็นน้ำเกลือ
ยาหลอก
normal saline แทนนะคะซึ่งคือเราจะไม่ไม่ได้เห็นหรอกว่าเขาให้อะไรไปนะคะแต่ว่ามันก็มีผลจิตใจทางจิตใจ
ครับครับ
อืม
อย่างที่อาจารย์บอกนะคะ
ครับ
อีกประมาณหนึ่งนาทีค่ะ
ครับ
อ๋อค่ะโอเคจากนั้นนะคะเขาก็เป็นทำการสรุปว่าโอ้โหคนไข้ให้ไปทั้งหมดเนี่ยห้าหมื่นกว่าทรีทเมนต์ห้าหมื่นกว่าครั้งเนี่ยนะคะจากการวิจัยไปแล้วมีการให้ปัญหาเกิดปัญหาอะไรบ้างแล้วก็หลงเหลือคนไข้อยู่เนี่ยอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ อืม
สัก เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะในการที่จะศึกษา
ค่ะ อืม
ก็ด้วยความที่ว่าเวลาหมด
ค่ะ
ก่อน
ไม่เป็นไรต่อเลยครับ
เดี๋ยว
เอาให้จบตรงนี้นิดนึงได้เลยครับ
ค่ะ อาจจะ
อ๋อ
ครับ
ตอบประเด็นนี้ค่ะ
โอเคค่ะ ก็เขาก็พบว่ามีคนไข้ที่มีปัญหาเนี่ยเราก็ตัดออกไปนะคะแล้วก็ต่อเลยค่ะอาจารย์สุดท้ายแล้วเนี่ยนะคะเขาก็พบว่า เปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบระหว่างการให้ อี ดี ที เอ กับคนไข้ที่ให้กลุ่มยาหลอกเนี่ยนะคะพอมาดูแล้ว ลดโอกาสการตายเนี่ยลดลงเห็นไหมคะแตกต่างกัน
สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ใช่นะคะแล้วก็คนไข้ที่เป็น เอ็ม ไอ หรือว่ากลุ่มของ กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดค่ะเห็นไหมคะว่าเปอร์เซ็นต์ที่ลดลงเนี่ยโอ้โหมากคือค่อนข้างลดโอกาสการเกิดอะค่ะลดลงเยอะนะคะคนไข้ที่เป็นโรคหลอดเลือดสมองเนี่ยนะคะลดโอกาสการเกิดหนึ่งจุดคือเทียบกันเนี่ยก็ลดลง
อืม อืม
คนไข้ที่เป็นโรคหลอดเลือดหัวใจแล้วก็จะเกิดการอุดตันซ้ำเนี่ยก็ลดลงนะคะแล้วก็ลดโอกาสการนอนโรงพยาบาลด้วยภาวะ angina pain หรือว่าภาวะที่
อืม
กล้ามเจ็บหัวใจเจ็บเจ็บแน่นหน้าอกจากการที่กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเลือดไปเลี้ยงไม่พอเนี่ยนะคะก็
อา
สรุปก็คือ
ลดลง
อืม
การใช้ คีเลชั่น มีผลจริงจากการวิจัยทดลองในมนุษย์
ค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะเพราะฉะนั้น
ครับ
ต้อง
มีที่มาที่ทำให้รู้ว่า
ใช่
คลีเล
ครับ
คีเลชั่นเนี่ยนะคะมีประโยชน์ยังไงบ้าง
ค่ะ
ครับเดี๋ยวเรามาต่อข้างหน้าในรายละเอียด
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่มเติม เพราะว่าวันนี้เรารีบพูดสรุป
ค่ะ ค่ะ
ในตอนหน้าก็จะมาพูดต่อ
ค่ะ
คีเลชั่น ให้จบดีไหมครับ
อา
ค่ะ
ค่ะนี่เป็นเรื่องที่สำคัญทีเดียวนะคะ
ครับ
ค่ะ
หลายๆคนสนใจในเรื่องนี้แล้วก็ก่อนหน้านี้หกท่านได้รับฟรีไปแล้ว
ฟรีไปแล้ว
ค่ะ
สำหรับการตรวจภายในสิ้นปีนี้ช่วงเวลานี้ขอบคุณทั้งสองท่านค่ะอาจารย์ปานเทพและหมอไอซ์ค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
หมดเวลาสำหรับปฏิวัติสุขภาพกับปานเทพวันนี้นะคะลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
สนับสนุนรายการโดย น้ำมันมะพร้าวคุณภาพจากแมเนเจอร์ เครื่องฟอกอากาศแมเนเจอร์ ฟอกสะอาด อากาศสดชื่น
Manager Alkaline Water Quality Water Quality Life.
Manager Lab คลินิกเทคนิคการแพทย์คือคำตอบและความมั่นใจ ในการดูแลสุขภาพของคุณและคนที่คุณรัก